1 2 3 สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
สวัสดีค่ะ บูธซูซูกิค่ะ
งานมอเตอร์โชว์ไทยแลนด์วันสุดท้ายแล้ว อยู่กับน้องอะไรคะ
ปุยฝ้ายค่ะ
น้องปุยฝ้ายวันนี้ วันสุดท้ายแล้วเป็นยังไงบ้าง
เหนื่อยค่ะ
เพราะว่าอะไรลูกค้าเยอะใช่ไหมหรือตากล้องเยอะ
ทั้งคู่เยอะหมด
เข้าใจว่าต้องมีโชคแต่พี่แบบตุ๊บ
ทำนี่
บุกไปงั้นพี่ต้อง
เราต้องรับผิดชอบ
ไม่เป็นไรถ้าอยากได้จริงๆหนูว่าไปบนไว้แล้วของลูกค้าหนูต้องได้
ซื้อเลย
<laughs> ลูกค้าหนูจอง20คันต้องมาสักคนหนึ่งแต่ว่ายอดจอง
เปิดตัวเท่าไหร่นะครับ
1,760,000 บาทค่ะ176ค่ะวันนี้ปิดจองวันสุดท้ายนะคะถึง4 ทุ่ม
สีเดียวเหรอครับ
มีทั้งหมด7สีค่ะ จะโอนเลยเหรอพี่ใจเย็น
ไม่ใช่จะดูสีจะเลือกสีก่อนว่าจะทุบคันไหนก่อนแล้วก็
อันนี้มียอดกี่คันนะครับผม
ถ้าเป็นยอดทั้งหมดอะค่ะรวมของจิมนี่50คันค่ะนำเข้ามาแล้วก็ สีนี้เข้ามาแค่2คันเท่านั้น
อ้าวอ๋อแล้วที่แย่งกันจองสีไหน
ก็คือลูกค้าสามารถเลือกจองได้ค่ะก็บุ๊กสีมาว่าอยากได้สีไหนก็จะเอาไปจับฉลากอะค่ะ
อันนี้ยอดจองกี่คันแล้ว
ว่าใครจะมี โอ้ตอนนี้1,000 กว่าแล้วค่ะเราอยู่กันที่บูท suzuki งานมอเตอร์โชว์วันสุดท้ายแล้ว อีกหนึ่งรอบเดี๋ยวเดียจะพาชมรอบๆบูธนะคะว่าเรามีรถอะไรมาโชว์บ้างในวันนี้ตามมาเลยค่ะ สำหรับรถรุ่นแรกเลยค่ะ Celerio น้องเล็กสุด Celerio GL นะคะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 416,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ แต่งสวยๆแบบนี้เลยค่ะ คลาสสิกคลาสสิกลายเรโทรนะคะ ภายในกว้างมากอ่ะ
จอดหน้าบ้าน
มาดูต่อไปดีกว่า ทางไหนคะทางนี้ Celerio โฉมใหม่ล่าสุดรุ่น GL Up นะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน สปอยเลอร์หลังและชุดสติกเกอร์ ราคาอยู่ที่ 423,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ดาวน้อยผ่อนได้สบายๆเลยค่ะ รุ่นต่อไปค่ะ รถกระบะเราก็มีค่ะกับกระบะแครี่นะคะราคา 395,000 บาทเท่านั้นเอง แบบนี้เลย ต่อไปไหนดี ส่วนใครที่อยากได้แครี่นะคะแต่งเป็นร้าน เรียกว่าร้านยังไงคะ ร้านเคลื่อนที่ร้านค้าเคลื่อนที่ก็จะประมาณนี้เลยค่ะอันนี้มันเป็น Mister Fruit Truck นะคะ มาด้านหน้า ภายในกว้างมากคันนี้จะให้ชมด้านใน ว่าหรูขนาดไหน เอาชมแค่นี้พอค่ะ <laughs> ต่อไป นี่เลยค่ะ XL7 นะคะ กับด้านในโอ้โหกว้างมาก ด้านหลังเบาะปรับพับเรียบขนของได้จุกๆเลยด้านในกว้างนั่งสบาย รถครอบครัว7ที่นั่งนะคะ ภายในของเราคือกว้างมาก วิสัยทัศน์ด้านในอ่ะ เดี๋ยวให้ลูกค้าชมด้านในค่ะ ว่ากว้างขนาดไหน ไม่เบียดไม่อึดอัดแน่นอนค่ะเวลานั่ง ไปค่ะเราจะไปเร็วค่ะเพราะลูกค้าเยอะจะต้องรีบไปขายของนะคะ คันต่อไปเลยค่ะ Swift ค่ะปรับโฉมใหม่ล่าสุดรุ่น GL Next เรามาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ต แล้วก็ลายสติกเกอร์ Limited Edition เฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นนะคะ สีดำแดงตัดกับตัวรถสีขาวสวยมากๆค่ะ ว้าวว้าวว้าว เป็นยังไงคะสวยมาก ตัดมาที่ฝั่งนี้ค่ะ Swift รุ่น GL นะคะราคาอยู่ที่ 567,000 บาทเท่านั้นเองอันนี้เราจะเป็น wrap สติกเกอร์แต่งทั้งคันนะคะมาพร้อมกับล้อแม็กสวยมากล้อแม็กขอบ17นะคะ เป็น wrap สติกเกอร์ two-tone ด้านในก็จะเป็นเบาะหนังสวยมากๆ คันไหนดีคะ Ertiga ไฮบริดเราก็มีนะคะเราไม่ได้มีธรรมดาเท่านั้นErtiga Smart Hybrid นะคะ นวัตกรรมของซูซูกิเขาทำมา สำหรับคนที่รักโลกแล้วก็แบตเตอรี่มาช่วยในการประหยัดน้ำมันค่ะมันว้าวมาก ท้ายสุด อันนี้ค่ะพระเอกของงานนี้พระเอกของบูธนี้เลย <laughs> พระเอกของงาน จิมนี่ค่ะ50 คันเท่านั้นนำเข้ามาประเทศไทยนะคะ มีเงินอย่างเดียวไม่ได้ค่ะต้องมีดวงด้วยเพราะว่าคันนี้ต้องจับฉลากและมีสิทธิ์ซื้อเท่านั้นถึงจะซื้อได้ มันว้าวมาก ปิดจบเลยไหมคะ ค่ะ หากลูกค้าคนไหนพี่ๆคนไหนนะคะสนใจ ที่จะซื้อรถยนต์ซูซูกิทุกรุ่นย้ำว่าทุกรุ่นนะคะแล้วพลาดโอกาสดีๆแบบนี้พลาดงานมอเตอร์โชว์ก็สามารถติดต่อกับเดียได้เลยที่เพจ Facebook LINE แล้วก็ที่เบอร์โทร 097-454-5561 เดี๋ยวมีโปรโมชั่นดีๆให้ ของแถมจุกๆให้โปรเดียวกับงานมอเตอร์โชว์นี้แน่นอนค่ะ
ขอบคุณนะคะที่มาเยี่ยมบูธซูซูกิแล้วก็สนใจในตัวรถแต่ละรุ่นของเรานะคะ วันนี้วันสุดท้ายแล้ว
แต่ถ้าใครพลาดงานนี้ปุยฝ้ายโฆษณาให้พี่เดียหน่อยสิบอกว่าให้ติดต่อพี่ได้เลย
ใช่ เอาละ
ให้ติดต่อพี่ที่เบอร์นี้เลยโฆษณาให้พี่หน่อยว่าใครที่พลาดงานนี้
อ๋อ
ไม่ได้มาแต่สนใจอยากได้รถ
โอเค ส่วนใครที่พลาดงานของมอเตอร์โชว์ของปีนี้นะคะ สามารถติดต่อเซลล์เดียได้เลยนะคะ ในเบอร์ 0974545561 ค่ะ ใครสนใจในตัวรถของซูซูกิรุ่นไหนสามารถ
น่ารักมาก
ทักไป add ไลน์ของพี่เดียไปได้เลยค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณน้องปุยฝ้ายมากเลยนะคะที่ช่วยขายของ
<laughs>
วันนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ